ปลานิลปลานิลเงา จะลองยิงดูว่าจะโดนไม่โดน ไหนละวะ เห็นเงาเทาๆ เฮ้ยโดนปะวะ โดนวะเฮ้ย โดนครับพี่น้อง อย่าเข้าโคนะ เฮ้ย นี่นี่ นี่ เห็นไหม ยิงนู่น ประมาณยี่สิบเมตรอะ แต่อาศัยว่ายิงที่สูง อืม เออโอเคเดี๋ยวเข้าโคแล้วเดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อน นี่ครับเอาขึ้นมาแล้วครับ นี่ไซส์ประมาณ เจ็ดแปดขีดยิงนู่น เห็นก้อนหินนั้นไหมเลยก้อนหินนั้นไปอีกประมาณนะนะตรง ดอกหญ้า ขาวๆนู้น สูงยังไงวะ ซูมยังไงวะ นู่น เกือบถึงลิงนะครับ ระยะประมาณสักยี่สิบเมตร ยางเส้นเดียวครับยางเก่าด้วย แต่ว่าเราอยู่ที่สูงเลยยิง โอเคครับ หนึ่งแต้ม วันนี้ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเสียดายเมื่อเช้า เช้าตัวเบลเลอร์ใช้สองโลมั้งมายิงให้ใกล้ๆระยะ อย่างนี้ก็เนี่ยหัวเกาะ ยิงไม่โดนโอ้ยปลานิล ไซส์เบลเลอร์เลยตัวแรกทีแรกที่ยิงตะเกีย ไซส์ประมาณสองโลที่ยิงนู่นห่างอยู่นู่น เห็นไหม ห่างสามขาอยู่นู่น มันร้อนไม่ไหวเลยต้องเข้าร่ม โอเคเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปว่าจะมีอีกเปล่า ลมมันแรงครับนี่ น้ำเป็นคลื่นเลยไม่รู้จะเจอปลาหรือเปล่า นี่ก็มาตั้งแต่ สิบโมงแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วเพิ่งได้ตัวเดียวอยู่เลย โอเคครับนี่ก็ บ่ายสองครึ่งแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สรุปผลงานกันนี้ก็ได้แต้มหนึ่ง ได้ยิงไปสามที เสียดายตัวแรกตัวแรกก็ตัวใหญ่ ตัวแรกน่าจะไซส์สองโลขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ดูตัวปลา ไซส์ประมาณ หกเจ็ดขีด